สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับความรู้คู่ช่างอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาประตูม้วนที่ไม่ก่อให้เกิดสนิมนะครับที่จริงแล้วประตูม้วนธรรมดานะครับที่เป็นแบบเคลือบสีก็มีโอกาสเกิดสนิมน้อยเหมือนกันถ้าเราขยันดูแลนะครับ แต่ประตูม้วน2ตัวต่อไปนี้นะครับผมจะมานำเสนอก็คือประตูม้วนอลูมิเนียมแล้วก็ประตูม้วนสแตนเลสนั่นเองครับผม ถึงแม้ประตูม้วน2แบบนี้นะครับจะป้องกันสนิมแต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ 1. ประตูม้วนสแตนเลสนะครับ ใบจะมีลักษณะเหมือนใบประตูม้วนทั่วไปนะครับแต่จะมีความเงาแต่ก็สามารถทำลายเหมือนประตูม้วนทั่วๆไปได้นะครับ และก็ส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่จะเป็นสแตนเลสก็คือฐานล่างเสาใบกล่องส่วนเพลานะครับจะเป็นเหล็กปกตินะครับผม ส่วนประตูม้วนอลูมิเนียม ตัวใบจะมีน้ำหนักเบากว่าใบประตูสแตนเลสนะครับ จะป้องกันสนิมได้เหมือนกัน ป้องกันความร้อนได้มากกว่านะครับ ส่วนประกอบของประตูม้วนอลูมิเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเสา ใบกล่อง หรือว่าตัวเพจนะครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย เปรียบเทียบประตูม้วนอลูมิเนียมและก็ประตูม้วนสแตนเลสนะครับ ประตูม้วนสแตนเลสใบประตูเสาฐานล่างนะครับเป็นสแตนเลสหมดเลยส่วนประตูม้วนอลูมิเนียม จะมีใบประตูเสาฐานล่างใบกล่องเพจ เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับในด้านการป้องกันนะครับประตูม้วนสแตนเลสนะครับป้องกันสนิม แล้วก็ป้องกันความร้อนได้ แต่ประตูม้วนอลูมิเนียมนะครับป้องกันสนิมได้เหมือนกัน แต่จะป้องกันความร้อนได้ดีกว่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ